คุณผู้ชมลงใต้นะครับไปที่ปัตตานีครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 ระบาดเนี่ยแล้วก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากล่าสุดสุสานที่ปัตตานีหรือที่เรียกกันว่ากูโบเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีพื้นที่พอครับคุณผู้ชมครับในการฝังศพจะเห็นเลยว่าป้ายตรงหลุมฝังศพเนี่ยหลายๆป้ายใหม่ทั้งนั้นเลยนะคือใหม่ก็แสดงว่าเพิ่งมีเนี่ย มีร่างคนเข้าไปฝังในพื้นที่นะครับผู้สื่อข่าวเราก็เลยเดินทางไปที่กูโบโตเบาครับในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลบานาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีซึ่งก็เป็นกูโบประจำหมู่บ้านนะมีมานานกว่า 100 ปีและตอนนี้คือพอ ต้องฝังร่างผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 แล้วเขาก็ต้องเอาดินมาเติมเติมเติมจนในที่สุด กำแพงครับสุดกำแพงของสุสานมันถล่มลงมาเสียหายนะครับภายในสุสานจะเห็นว่าป้ายหินปักหลุมฝังศพเนี่ยใหม่จำนวนมากนะโดยทั้งอิหม่ามอับดุลลายิบุราเฮงอิหม่ามประจำมัสยิดนูรุนฮูดานะพร้อมชาวบ้านก็เล่าสาเหตุครับว่าคือช่วงที่ผ่านมาโควิดเนี่ยมีการรับฝังศพมาแล้ว 40 รายตอนนี้ไม่มีที่จะฝังศพแล้วครับต้องรับบริจาคเงินจากชาวบ้านซื้อดินมาถมเพิ่ม3 ครั้งจนดินน่ะมันสูงเท่ากำแพงแล้วกำแพงข้างๆก็เลยรับรองดินไม่ไหวพังถล่มลงมาเงินที่รับบริจาคมาไม่เพียงพอที่จะซ่อมกำแพงนะครับทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนต้องนำร่างไปฝังที่สุสานอื่นแทนครับ
กูโบนี่ก็มาเป็นร้อยร้อยปีมาแล้ว บางคนว่าโอ้ทำไมมาฝังโควิดตรงนี้เหรอไม่มีที่อื่นเหรอ ก็ว่าจะตอบยังไงอ่ะ เพราะว่ากูโบนี่แม่ เป็นร้อยร้อยปีมาแล้วจะไปฝังที่ไหนอ่ะถ้าเราไปฝังที่อื่นก็โมโหคนที่อื่น เรามีกูโบที่หมู่บ้านเราต้องฝังกูโบหมู่บ้านเราต้องปรับปรุงกูโบเราเอง ยังไงดีไม่ดีก็ต้องปลูกที่กูโบเราหรอก
อิหม่ามพูดถูกต้องเลยนะที่ผ่านมาชาวบ้านในพื้นที่เขาบริจาคเงินซ่อมสุสานกันเองแต่ว่าการรอบนี้พอกำแพงมันพังตั้งแต่สร้างกำแพงปรับพื้นที่สุสานคือมันต้องใช้งบจำนวนมากฝากอย่างนี้ละกันเราคนไทยด้วยกันคนไทยใจบุญช่วยเหลือกันครับช่วยเหลือได้ที่เนี่ยเลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะตรงนี้เลยนะครับก็ถ่ายรูปเก็บไว้ใครที่อยากจะช่วยก็ไปโอนช่วยเหลือกันได้ก็ถือว่าช่วยเหลือ
ครับ
ให้กิจเนี่ยศาสนา ต่างๆนานาหรือว่าเรื่องของการช่วยชีวิตคนให้ไปต่อไปได้ครับ
โควิดในหลายพื้นที่ก็ยังหนักอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
หนักอยู่ครับหนักอยู่ครับ